ตอนที่ 508 ชื่อตอนว่า กู้คืนเขตพื้นที่ตะวันออก สู้ เมื่อทหารด้านล่างเห็นภาพนี้ แต่ละคนก็พากันพุ่งเข้าโจมตีสัตว์ประหลาดที่กระจายตัวอยู่ทั่วอย่างบ้าคลั่ง คราวนี้หลังจากที่สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้งห้าประสบความสูญเสีย พวกมันก็พลันหยุดที่จะรับจรวดนั้นตรงๆ พวกมันแต่ละตัวต่างก็หลบหลีกจรวดเหล่านั้นทั้งหมด และรีบพุ่งตรงไปยังกองทัพที่อยู่ด้านล่าง จากนั้นก็เริ่มทำการสังหารหมู่นองเลือด ในหมู่ของพวกมัน สิ่งที่น่าจะกลัวที่สุด น่าจะต้องเป็นงูโอโรจิที่ถูกระเบิดหกหัวออกไปก่อนหน้านี้ โดยนิสัยของมัน มันจึงโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก มันรีบตรงไปยังทหารที่อยู่ด้านล่าง ทหาร 8 นายถูกสังหารลงทันที หางขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของมัน สามารถปัดทหารกระเด็นออกไปได้มากกว่า 1 โหล 2-3 ครั้ง ในขณะที่สัตว์ประหลาดอีก 4 ตัวต่างก็พุ่งลงมา และทหารหลายคนก็ได้หายไปในทันที ในเวลานี้มีคนกลุ่มหนึ่งจากบนท้องฟ้า มีคน 30 คนกำลังอยู่บนท้องฟ้า และลมหายใจของพวกเขาก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก บ้าชิบ สัตว์พวกนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้ ชายชราที่อยู่ด้านหน้ากว่า 30 คน ก็ร้องคำรามทันทีและพูดว่า ทุกคนฟังข้า รับทราบ ทั้ง 30 คนไม่สามารถช่วยเหลือได้ในตอนนี้ เพราะพวกเขาต่างก็มองเห็นสัตว์ประหลาดกำลังต่อสู้จากระยะไกล พวกมันกำลังกลืนกินมนุษย์ที่อ่อนแอ ผู้คนที่อยู่ต่ำกว่าขั้นกลางของระดับ SSS ให้ไปจัดการกับค้างคาว และก็เจ้าหนูที่อยู่บนพื้นดิน และคนที่อยู่ในระดับขั้นกลางของระดับ SSS ให้ไปจัดการกับสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้ง 5 และระดับ SSS ขั้นสูงสุดอีก 2-3 คนก็จงตามข้ามา ข้าต้องการดูสิ่งนี้ว่ามันคืออะไร และควบคุมสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังเหล่านี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสได้กล่าวขึ้น ได้ คนกว่า 30 ต่างก็รีบพุ่งออกไป ในหมู่พวกเขามีประมาณ 15-16 คนที่อยู่ต่ำกว่าขั้นกลางระดับ SSS และมี 8-9 คนที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในขั้นกลาง และขั้นปลายของระดับ SSS และ 4-5 คนอยู่ในขั้นสูงสุดของระดับ SSS ในเวลานี้มีมากกว่า 30 คน แบ่งออกเป็น 3 ส่วน แต่ละฝ่ายต่างก็ทำงาน และรีบตรงไปยังสถานที่ที่สัตว์ประหลาดเหล่านั้นอยู่ ก่อนที่ผู้คนจะมาถึง พวกเขาแต่ละคนก็ได้ทำการโจมตีออกไปแล้ว มีเพียง 8-9 คนที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกลาง หรือขั้นปลายของระดับ SSS ที่จะไปจัดการกับสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้ง 5 ตัว 2 คนต่อ 1 ตัว ในขณะที่ระดับ SSS ขั้นต้นคนอื่นๆกำลังฆ่าหนูและค้างคาวทั่วทุกแห่งหน ฉากนี้มีชีวิตชีวา โดยมีเสียงระเบิดดังออกมาจากทุกที่ ค้างคาวเลือดบนท้องฟ้ายังคงตกลงมา และหนูสีดำตาแดงที่อยู่บนพื้น ต่างก็หนีออกไปทีละตัว และสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้งห้าก็ถูกผู้คนโจมตีไปมา ชายหนุ่มในท้องฟ้าที่อยู่ห่างออกไปก็ได้ขมวดคิ้วและกล่าวว่า ไม่ข้าไม่คาดคิดมาก่อน ว่าผู้แข็งแกร่งที่เป็นมนุษย์เหล่านี้จะรวมตัวกันรวดเร็วขนาดนี้ และผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับ SSS จำนวนมาก จะออกมาเพื่อจัดการกับข้า อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาพูดจบ แสงดาบก็ส่องมาที่เขา เมื่อเห็นเช่นนี้ สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้ก้าวถอยหลังออกไปทันที และบินถอยออกไปโดยหลีกเลี่ยงแสงดาบที่ทรงพลังนั้น ใครน่ะ พอเห็นแบบนั้น ชายหนุ่มก็ถึงกับอุทานออกมา ต่อหน้าเขาชายชราผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นหัวหน้าแห่งการลงทัณฑ์ของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ในทุกทิศทางก็ยังมีผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับ SSS ขั้นสูงสุดอีก 5 คนได้ปรากฏตัวขึ้นเช่นเดียวกัน ลมหายใจที่ทรงพลังทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงกับตกตะลึง เขายังคงกลัวผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับ SSS ทั้ง 5 คนนี้อยู่ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กลัวผู้นำทั้ง 5 เจ้าปีศาจ เจ้าเป็นผู้ควบคุมสัตว์ประหลาดที่โจมตีมนุษย์เหล่านี้งั้นหรือ ผู้อาวุโสที่เป็นหัวหน้าฝ่ายลงทัณฑ์ได้ถามออกมาด้วยเสียงดัง ชายหนุ่มแปลกหน้าพลันส่งเสียงออกมา หืม อีกแล้วงั้นเหรอ ฆ่ามัน ผู้ลงทัณฑ์อาวุโสได้โกรธและก็ไม่พูดไร้สาระอีก เขาเริ่มลงมือทันที ทันใดนั้นก็มีคน6คนบุกเข้าไปโจมตีที่สัตว์ประหลาดหนุ่มตัวนั้น เช่นเดียวกันกับโลกหลักที่กำลังสังหารสัตว์ประหลาดเหล่านี้ หลินเฟิงที่อยู่ในโลกรองก็กำลังต่อสู้เช่นเดียวกัน แต่เขากำลังต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งของเผ่าทางตะวันออกในพื้นที่รอง ในเวลานี้หลินเฟิงได้ต่อต้านการโจมตีร่วมกันของนายพลทั้ง3คนของเผ่าตงหยู พวกเขาเป็นผู้มีพลังที่อยู่ในระดับ SS ทั้ง3คน หนึ่งในนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งภูมิภาคตะวันออก ในเวลานี้กองทัพทั้งหมดภายในภูมิภาคตะวันออกต่างก็ถูกล้อมรอบไปด้วยกองทัพหลายกองทัพ แต่กองทัพของหลินเฟิงไม่ได้สังหารพวกเขา พวกเขาสามารถสังหารคนเหล่านี้ได้เลย และจากนั้นก็ตรงไปยังกองทัพใหญ่ของเผ่าตงหยู แต่หลินเฟิงไม่ทำเช่นนี้ เขากลับปล่อยคนพวกนี้ให้ยอมแพ้ หลินเฟิงเพียงคนเดียวรับมือกับนายพลที่ทรงพลังทั้ง3ของศัตรู ครู่ต่อมาร่างกายของหลินเฟิงก็ได้รับบาดเจ็บ บาดแผลนั้นน่าตกใจ และมีเลือดไหลออกมา แต่ดวงตาของหลินเฟิงนั้นก็สง่างามและดุร้ายเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้มีคนนอนอยู่ตรงหน้าของเขา3คน ทั้ง3คนต่างก็สวมชุดเกราะที่ทรงพลัง แต่การบาดเจ็บของพวกเขานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าหลินเฟิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนนั้น มีรูขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าอกทางด้านซ้ายของเขา และเกือบจะโดนหัวใจของเขา นั่นเป็นผลมาจากการผ่อนปลนของหลินเฟิง มิเช่นนั้นเขาคงได้กลายเป็นวิญญาณที่ตกตายภายใต้กระสุนปืนใหญ่ของหลินเฟิงไปแล้ว ยอมแพ้หรือไม่ หลินเฟิงพลันขี่ม้าและชี้ไปที่ชาย3คนพร้อมกับกล่าวขึ้น ยอม นายพล2คนแรกพูดเพราะว่าหลินเฟิงมีพละกำลังมากจนพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ หลินเฟิงมองไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุดของภูมิภาคตะวันออกและพูดว่าแล้วเจ้าล่ะ แม้ว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะถูกแทงทะลวงหน้าอกซ้าย แต่ใบหน้าของเขาก็ยังคงท้าทาย เขาไม่ตอบคำถามหลินเฟิง ฮึมหลินเฟิงส่งเสียงอย่างเย็นชา และแทงหอกทะลวงเข้าไปในหัวใจของเขาโดยตรง เจ้าจอมพลผู้นั้นไม่คาดหวังว่าหลินเฟิงจะจบชีวิตของเขาในคราวเดียว หลินเฟิงมองไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุดของภูมิภาคตะวันออกด้วยรอยยิ้มเหยียดหยามที่อยู่บนใบหน้าของเขา และเขาก็ได้กล่าวออกมาว่าข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว เนื่องจากเจ้าไม่หวงแหนมัน ก็อย่าโทษว่าข้าหยาบคายกับเจ้าก็แล้วกัน หลินเฟิงรู้มานานแล้วว่า แม่ทัพภาคตะวันออกมีอายุไม่มาก เขาเป็นคนที่มีความสามารถและภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ดังนั้นหลินเฟิงจึงได้ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง ใครอีกที่ไม่ยอมรับและไม่ยอมจำนน จงลุกขึ้นยืน หลินเฟิงมีร่างกายที่เปื้อนไปด้วยเลือด และมองไปยังคนเหล่านั้น พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างเย็นชา คนเหล่านั้นมองไปที่ดวงตาของหลินเฟิง ทุกคนต่างก็ก้มศีรษะลงอย่างไม่เต็มใจที่จะมองมัน ข้ายอมแพ้ ทันใดนั้น กลุ่มนายพลก็ได้กล่าวตกลง ภายใต้การคุกคามของความตาย นายพลก็ยังยอมจำนน หลังจากนั้นสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไป ทำไมต้องขึ้นอยู่กับชีวิตของข้าด้วย ผลจากการยอมแพ้ก็เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนนายที่ภักดี และในค่ายของหลินเฟิงมีไม่กี่คนที่ยอมจำนนซะที่ไหน อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของพวกเขาก็ยอมจำนน ดังนั้นจึงไม่มีความละอายในการยอมจำนน ตรงกันข้าม พวกเขากลับมีความฉลาดในการที่จะได้เป็นผู้กล้าที่รู้สถานการณ์ ข้ายอมแพ้ด้วย ข้าก็ยอมแพ้เหมือนกัน พวกเรายอมแพ้เหมือนกัน ในตอนแรกทุกคนที่อยู่ด้านหลังต่างก็พูดทีละคน ครู่หนึ่ง ผู้คนทั้งหมดภายในสนามรบทางภูมิภาคตะวันออกต่างก็พูดขึ้น น่าขันที่คนอื่นถึงกับฆ่าจอมพลของพวกเขาโดยไม่กระพริบตา นายพลหลินเฟิงไม่สนใจมันเลย หากพวกมันไม่ยอมจำนน มีเพียงผลลัพธ์เดียวที่จะรอพวกเขาอยู่ นั่นคือความตาย ดังนั้นหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที บรรดาผู้แข็งแกร่งภายในภาคตะวันออก ต่างก็หันมาเข้าร่วมกับเขา และคนที่ไม่ยอมจำนนก็จะต้องแลกมาด้วยชีวิตของพวกเขา จากนั้นหลินเฟิงก็รีบเข้าไปในค่ายของทางภูมิภาคตะวันออก และทำการกอบกู้ชนเผ่าในภูมิภาคตะวันออก